ที่นี่คือสวรรค์ละครับ
เฮ้
มีสิ่งบันเทิงเต็มไปหมดเลยละครับ
เอ๊ะไงก็ต้องมีน้ำผลไม้อร่อยๆสวนสนุกไม่ก็ออนเซ็นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่มีที่กล่าวมาสักอัน
งั้นมีอะไรเหรอคะ
นี่เลยครับโซน18บวกยังแจ่ม
สิ่งเรื่นร่ำเสือกเป็นโซน18บวกกูว่าแปลกๆแล้วนะโซน18บวกนี่มันใหญ่แค่ไหนคะเนี่ย
ครับมีพื้นที่3ใน4ของสวรรค์เลยล่ะครับ
กะหือรือเกินไปไม่ว่าอย่างอื่นไม่มีเหรอ
ที่นี่ไม่มีทั้งทีวีไลฟ์สดหรือกีฬาใดๆเลยล่ะครับ
เอ๊ะ
อ้อแต่ว่ามีเตียงหมุนได้อยู่นะครับ
มันยังไม่หลุดพ้นเรื่องจังไร
มนุษย์ที่อยู่บนสวรรค์จะไม่ตายครับอายุจะไม่เพิ่มไม่ลดด้วยล่ะครับเพราะฉะนั้นคนที่ตายตอนอายุ17ปีลงไปจะไม่สามารถเข้าโซนนี้ได้ล่ะ
เอ๊ะ คือสวรรค์เหมือนตกนรกเป็นโลกที่มีแต่เรื่องลามกเหรอคะ
ใช่แล้วครับแล้วเพราะเหตุนั้นเองก็ เด็กทารกจะเกิดมาเพียบเลยล่ะครับ
มึงรู้จักคุมกำเนิดบ้างไหม
เด็กทารกที่เกิดมาบนสวรรค์นั้นจะมีอายุเท่ากับ0ขวบไปตลอดกาลเลยล่ะครับเพราะฉะนั้นกว่า
เอ๊ะ
10% ของสวรรค์จึงเป็นเด็กแรกเกิดหมดเลยล่ะ
แม่ขยันปั๊มลูกเหลือเกิน
ตัวผมนั่นเองก็อายุ0ขวบเช่นเดียวกันนะครับ
โหจริงเหรอคะแต่ว่าพูดได้คล่องเลยนี่นา
ครับเพราะผมเกิดมาได้50ปีแล้ว
สมองมันดันเสื้อแก่กว่าตัว
เพราะงั้นเลยแทบไม่เห็นเทวดาที่เป็นผู้ใหญ่เลยใช่ไหมล่ะ
อ๋อฮะ
ก็เพราะว่าเทวดาทุกคนเป็นเด็กทารกนะครับ
กลัวมันไม่ใช่ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่นอนทำไมสวรรค์ถึงมีแต่เรื่องลามกล่ะ
นั่นเพราะว่าเป็นงานอดิเรกหลักของท่านพญายมนะครับ
ตัวต้นเหตุคือมันนี่เองรับไม่ได้อย่างแรงค่ะ
คุณเองก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับจริงๆแล้วตอนนี้เรารวบรวมกำลังอยู่ครับพวกเรามาโค่นท่านพญายมและทำการปฏิวัติจากระบอบหน้าหมีนี่กันเถอะ
ฮะ เอ๊ะ สถานการณ์นี่มันเฮียอะไร
ข้าได้ยินที่พวกเจ้าพูดคุยกันหมดแล้วล่ะ
ท่านพญายม
คิดไม่ถึงเลยว่าจะวางแผนแบบนี้ไว้
ไม่นะ
พวกแกน่ะตกนรกไปซะ
ไม่จริงนะ
เอ๊ะแล้วนรกเป็นยังไงเหรอคะ
<laughs> นรกน่ะมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทีวีไลฟ์สดหรือสวนสนุก
ไอสัตว์นรกน่าอยู่กว่าอีก
แต่ว่าเรื่องลามกทั้งหมดเป็นของต้องห้าม
แม้ว่าจะดีมันก็ไม่ดี
ขอขอบคุณคลิปต้นทางสนุกๆจากโซโลทานิด้วยนะครับ